การจัดอันดับกันอีกเช่นเคยนะครับเนาะวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับเกมที่แปลกใหม่จากคลิปเดิมๆกันอีกนะครับก็คือเกมที่อยู่บน Roblox หรือว่า map ที่อยู่บน Roblox นั่นเองซึ่ง map จะเอามาแนะนำกันในวันนี้นะครับก็คือ map ที่เป็นแนวสยองขวัญหรือว่า map ผีที่น่าเล่นแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็มีความสนุกมากๆภายในเกม Roblox ในปี 2024 นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันในคลิปนี้เนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย map แรกกันนะครับ map แรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่ทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับมีชื่อว่า Apeirophobia นั่นเองนะครับเป็น map ที่ใครหลายๆคนที่ชื่นชอบ Roblox ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับ map ตัวนี้นะครับจะเป็น map ที่สร้างขึ้นมาคล้ายๆตัวของ Backroom เลยก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมี 25 ชั้นนะครับบวกกับชั้นที่0เข้าไปก็เป็น 25 ชั้น ให้เราได้เล่นกันด้วยแล้วก็สามารถเลือกความยากได้ด้วยนะครับตัวเกมก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้มากถึง 4 คนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีตัวผีหลากหลายตัวที่ให้เราไปเจอกันด้วยนะครับเราเนี่ยเราต้องหาทางผ่านไปในแต่ละชั้นให้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นแบบนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ map ที่มีชื่อว่าเกอิชานะครับสำหรับ map เกชานั้นนะครับจะเป็น map ผีผสมแนวสำรวจหมู่บ้านของเกชาซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ผสมผสานการแก้ไขปริศนาแล้วก็การเอาชีวิตรอดไปได้เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีพวกผีต่างๆเนี่ยมา jump scare เราอยู่เรื่อยๆนะครับยิ่งเราผ่านด่านยิ่งเราแก้ไขปริศนาไปเยอะเท่าไหร่เราเนี่ยก็จะเจอผีที่แตกต่างกันไปด้วยให้เราได้เจอกันนะครับตัวเกมยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่น map นี้นะครับก็สามารถไปเล่น map นี้กันได้เลยนะครับชื่อว่า Elmira สำหรับ map Elmira เนี่ยจะเป็น map ที่จะเกี่ยวกับผีที่จะบอกแนวสำรวจโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งที่จะมีผู้ป่วยที่มีชื่อว่าเอลมิล่าในตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ต้องแก้ไขปริศนาแล้วก็สำรวจข้อมูลต่างๆอ่านข้อมูลชีวประวัติของเอมิล่านะเพื่อจะได้ทำความเข้าใจภายในตัวเกมแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีผีที่จะคอย jump scare หรือว่าจะคอยทำร้ายเราอยู่เรื่อยๆนะครับส่วน sound effect ต่างๆเขาทำออกมาได้ดีมากๆการ jump scare ต่างๆคือทำออกมาได้ดีแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ map ที่เป็นขวัญใจ ของหลายๆคนอย่าง The Mimic นะครับสำหรับตัวเกม The Mimic เองเนี่ยจะเป็นเกมแนวสยองขวัญอยู่ในธีมแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะเล่าเรื่องราวของ 4 ตัวละครหรือว่า 4 ผีหลักๆ แล้วก็ในตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่ผ่าน chapter ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ที่เราเนี่ยจะต้องค้นหากันแล้วก็สืบหากันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเกมนี้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการแก้ไขปริศนาต่างๆด้วยนะครับแล้วก็จะมีผีต่างๆ ที่จะมาคอยล่าเราอยู่นั่นเองนะครับในแต่ละด่านนะครับเนาะแล้วก็เกมเนี่ยเป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีในเรื่อง sound ในเรื่องกราฟิก ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นก็สามารถไปลองเล่นกันได้และ map ที่ต้องบอกเลยว่ามีหลากหลายด่านให้เราได้เลือกเล่นกันอย่าง map ที่มีชื่อว่า Short Creepy Story นั่นเองนะครับสำหรับตัว map นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ เพราะว่ามันมีการอัปเดต map ต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกเล่นกันภายในตัวเกมเลย แล้วก็ map แต่ละ map เนี่ยมันจะเป็นเรื่องสั้นๆที่เราเนี่ยจะได้พบเจอกันที่จะมีความน่าขนลุกแล้วก็มีความสยดสยองภายในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะมี story ในเรื่องเพิ่มขึ้นให้เราเนี่ยได้ไปเลือกเล่นกันได้เรื่อยๆนะครับแต่ละ story นะครับมันก็จะมีความสยองขวัญที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นใน map นี้กันได้นะครับเนาะ map ที่มีชื่อว่า Cult of the Cryptids นั่นเองนะครับสำหรับ Cult of the Cryptids เนี่ยจะเป็น map ที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผี Siren Head นะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปเผชิญหน้ากัน ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวผีผสมแนว adventure หรือว่าแนวผจญภัย เข้าไปด้วยให้เราเนี่ยไปผจญภัยแล้วก็สะสมของต่างๆ เพื่อผ่านด่านไปเรื่อยๆ หรือว่าเกมที่ทำตามภารกิจ แล้วก็ผ่านด่านนั่นเองนะครับ ในการทำภารกิจในตัวเกมนี้นะครับเขาเนี่ยจะให้หาของต่างๆ เพื่อมาทำภารกิจ ในแต่ละภารกิจให้ได้นะครับ แล้วก็ในระหว่างการทำภารกิจนั้นก็จะมีผี Siren Head เนี่ยเขาเนี่ยมาคอยทำร้ายเราเพื่อไม่ให้เราเนี่ยทำภารกิจให้สำเร็จ ตัวเกมยังมีปืนให้เราได้เลือกใช้กันด้วยนะเพื่อจัดการตัวของผี Siren Head เองนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมหรือว่าใน map นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่มีชื่อว่า Before Truth นั่นเองนะครับสำหรับเกม Before Truth เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องไปสืบคดีในคฤหาสน์หลังหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่บนกลางป่า ที่จะมีคดีเกี่ยวกับครอบครัวที่หายไปในคฤหาสน์แห่งนี้นะครับในตัวเกมนะครับยังรับรองคนได้มากถึง 3 คนเลย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยแก้ไขปริศนาไปเรื่อยๆ เพื่อจะสืบหาข้อมูลต่างๆ ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทำไมคนจึงหายไป แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีผีที่ดักรอเราอยู่นะครับเมื่อเราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับเราเนี่ยก็ต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นมันเพลินนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับมาอยู่กับ map ที่ต้องบอกว่าอยู่กับเรามาอย่างยาวนานเลยนะครับสำหรับ map ที่มีชื่อว่า Dead Silence นั่นเองนะครับสำหรับตัว Dead Silence เนี่ยจะเป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังที่จะเกี่ยวกับความเงียบแห่งความตายนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยไปสำรวจในพื้นที่แห่งหนึ่งที่เราไม่รู้จักเลยเราเนี่ยจะต้องผ่านมันไปให้ได้หรือว่าออกจากที่นั่นให้ได้นะครับในการเดินหรือว่าในการเล่นภายในเกมเนี่ยก็คือมันจะต้องแก้ไขปริศนาไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการ jump scare ในแต่ละช็อตด้วยไม่รู้ว่าจะ jump scare ตอนไหนนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นกับเพื่อน ก็สามารถไปลองเล่นกันได้เป็นแบบที่ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาเหมือนเกม PC โดยตรงเลยนะครับก็คือ map ที่มีชื่อว่า Poppy Playtime Forever นั่นเองนะครับสำหรับ Poppy Playtime Forever เนี่ยเขาเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Poppy Playtime เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะออกแบบเหมือนกันทั้งหมดเลยทั้งแขนเทียมหรือว่าแขนจับต่างๆ หรือว่าตัวละครที่เป็นตุ๊กตาผีต่างๆ คือเขาทำออกมาได้เหมือนมากๆ แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยเขาทำออกมาได้สวยมากๆเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวเกมเนี่ยเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีโหมดที่ให้เราเลือกเล่นเนี่ยหลากหลายโหมดเลยนะครับทั้งเนื้อเรื่องหรือว่าโหมดฟรีสไตล์ก็มี หรือว่าจะเป็นโหมดที่เอาไว้สร้างสรรค์ด่านของเราเองก็มีเหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็จะมีความสนุกแล้วก็มีความน่าเล่นมากๆสำหรับใครที่อยากลองเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะ map ที่มีชื่อว่า Midnight Cleaner นั่นเองนะครับหรือว่าจำลองเป็นพนักงานร้านซักผ้า 24 ชั่วโมงแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้กะดึกนะครับเราเนี่ยจะต้องดูแลร้านแห่งนั้นให้ได้ ซึ่งภายในเกมเนี่ยเขาเนี่ยจะมีเรื่องราวประมาณว่ามันจะมีฆาตกรที่จะคอยทำร้ายผู้คนอยู่นะครับแล้วก็ภายในเกมเนี่ยมันก็จะมีทั้งการซักผ้าต่างๆ พูดคุยกับ NPC เพื่อจะได้เรื่องราวต่างๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เล่นกับเพื่อนได้มากถึง 4 คน แล้วก็จะมีอาวุธปืนให้เราเลือกเล่นต่อสู้กับคนร้ายได้ด้วยนะครับเนาะต้องบอกเลยว่าตัวแบบนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับก็มีบ้างสำหรับ 10 map ใน Roblox ที่เป็นแนวสยองขวัญน่าเล่นในปี 2024 นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็น map อะไรหรือว่าเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม